สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้ผมอยู่ที่วัดป่ายางเครือ
แมน
ที่ศาลปู่ตา
ครับวันนี้ท่านผู้ชมวันนี้ผมช่องมาวิน Channel นะครับมากับนุ่มอามนะครับ
วันนี้ผมมาเจอ อ่าซื้อว่าไงครับตาลุง
ลุงจอยครับ ผม
อ่าซื้อว่าพอลุงจอยนะครับผมผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตังของกันด้วยท่านผู้ชม
จอยครับ ครับ
มา
ด้วย
ครับผม
มาพอลุงจอยนะครับ อยู่กับทอม
เนี่ย
อยู่ข้างวัดป่านะครับท่านผู้ชมแล้วสือว่าสือว่าจอยเนาะเนาะเนาะลุงเนาะ
ครับชื่อจอยครับ
ครับผม
ครับลุงจอยนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ก็จะมาสอบถามที่ไปที่มาเดี๋ยวนุ่มอามเพนสิสอบถามนะครับ
แมนครับผม
นะครับท่านผู้ชม
อ่าพอลุงจอยครับไอ้ที่ไปที่มาหมองนี่คืออหยังครับ
ที่ไปที่มาผมพ่อแม่ตายไปแล้วครับผม
ครับผม
แล้วผมก็ผมลงไปผมเลยมาอาศัยวัดเพิ่นอาจารย์สุวิทย์บุญนองหว่าเพิ่น
อ่า อืม
อ๋อ
ไม่ให้กระตอมให้นอนนี่อยู่กับตา
ครับ
อืม
แล้วเพิ่นก็ให้
อืม
แล้วกินข้าววัดครับผม
ครับผม
กินข้าวอยู่น้ำวัดกวดวัดแล้วก็กวดหลวงปู่ครับผม
อืม อืม
ครับ
มาที่นี่อยากจะถามมาลุงจอยนี่ เป็นหยังคือได้มาอยู่จุดจุดๆนี้ครับหมองนี้ครับผมกระท่อมนี่
โอ้พ่อแม่ตายเบิดที่อยู่บ่มีญาติพี่น้องเพิ่นก็บ่เอาผมก็เลยมาขออาศัยหลวงปู่อยู่
อ๋อ ครับผมบัด
ไอ้สุวิทย์หลวงปู่พุทธบุญหลวงหวานะครับ
อ๋อบัดที่นี่
อืม
อ่าตาลุงจอยนี่ก็เลยได้มาอยู่เฝ้าศาลปู่ตาหมองนี้แมันวะครับ
ครับผมเพิ่นไหนมา
บัดที่นี่ ผมจะสอบถามนะ
ครับ
ประวัติหมองนี้คืออีหยังเนี่ยครับ
ประวัติหมุนี่แต่ก่อนนี่เป็นคู่หนองยังบ่ได้ขุดเพิ่นเพิ่งขุดบ่กี่ปีนี่เอง ตรงนี้เป็นจีเล่นไปหน้าเบิดลงขีดตมเบิดที่ปราสาทเก่าครับตรงนี้
อืม ครับ อืม
เป็นปีปราสาทเก่ามา
อืม
ปราสาทเก่า
นี่แม่น
มีภาษาเขาโอ้ย
ครับผม เพิ่นเลยมาตั้งดอนพุตาขึ้นก็เลยผมเลยขุดคู่หนองก็เลยตั้งตรงดอนพุตาเพิ่นก็รักสมรักษาอยู่นี่แหละครับ
อื
ครับ
อืม
ม
ก็อยู่มาตลอดผมก็อาศัยวัดตอนถึงเช้าผมก็ไปกวดวัดเพิ่น
อืม
ให้เขามากินล่ะครับ ผม
ครับผม
อืมครับครับ
ครับ
มัน
อาศัย
มาที่นี่ก็คือก็เลยกลายเป็นอ่าแล้วลุงจอยเนี่ยก็ได้มาเฝ้าเพิ่นอยู่นี่เฝ้าเบิ่งสถานที่หม่องศาลปู่ตาพร้อม
ครับ ครับเบิ่งกวดประตันที่ให้เพิ่นน้ำพร้อมแล้ว
อืม
อืม
ก็มาดูแลแล้วกินข้าววัดล่ะครับผม
ครับผม
ครับผมพ่อพ่อแม่กับบ่มีตายเบิดแล้ว
มาที่นี่ ก็คือญาติพี่น้องกับบ่มีเลย
แต่พี่น้องมีแต่ทั้งหลานเพิ่นเขาบ่เอาครับเขามีลูกครับ
เขาบ่เอาเฮาแล้ว อืม
มีลูกมีหลาน
แต่ว่าเขาบ่เอาเฮา
เขาบ่เอาเขาย่านไปเบียดเบียนเขานะครับผม
อืมโอ้ท่านผู้ชมเลยน่าสงสารนะครับครับ
อืม
ครับผม
นี่ครับ ผมสถานที่หมองนอนเพิ่นนะครับ นี่
ครับผม ครับผม
นี่เห็นบ่
ครับแม่นครับ
เสื้อ
เอาลุงลุงอยู่บ้านใดครับอยู่
ผมเกิดอยู่วันยังเที่ยครับ
ครับผม
อ๋อ
เกิดศูนย์สี่ปีสดูสองพันห้าร้อยศูนย์สี่ปีสดู
อืม
อืม
นายจอยดีใจครับผม
ครับผม
อืมเอา
ครับผม
อืม
ให้จอยดีใจน่าสิดีใจได้เด้อ
ครับ ครับผม
แล้วได้เนาะป่านนี้เนาะ
ครับ
อืม
บัดนี้น่าสิดีใจแล้วล่ะเพราะว่า
บัดที่นี่ เขาเรื่องให้เนาะท่าน
อืม
ครับ
ผู้ชม
ครับ
ท่านผู้ชมครับได้ยินว่าพอลุงจอยนี่ว่า บอกเพิ่นถือสามตัวตรงบ่
งวดก่อนงวดที่แล้วสี่เจ็ดก็ถูก
งวดที่แล้ว แล้วก็งวดงวดที่แล้วเดี๋ยวบอกบอกบอกสามตัวตรงมันบอกงวดที่แล้ว
แล้วก็ ไอ้สองตัวสิบเก้า
สองตัวสิบเก้าที่ที่ที่ว่าที่ว่าหาหนึ่งเก้าที่ว่าพอเงี้ยบอกกันปะ
ครับ อ่า
อืม
งวดนี้เพิ่นได้ห้าเก้าแปดครับ
ห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปด
ครับผมกับสอง
งวดนี้ปะ
กับกับสองสองครับ
สองสองกับ
ห้าเก้า
สองครับ
ท่านผู้ชม
แปดกับสองสองนะครับท่านผู้ชม
ลุงจอยบอกไว้นะครับ ห้าเก้าแปดกับสองสอง
อืม
แต่
เออ แมนครับผมแมนอยู่ครับ
ครับผมครับผม
อืมก็คือว่า
ผม
อ่า อ่าล้างบนนะเออครับเป็นภาษาดีนะครับ ผมนะเราเราลงเนาะ
เออ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่า งวดนี้
ซื้อ ซื้อเอาเองกัน
เมื่อ
อืม
แล้วกัน
นี้อ่า
ห้าเก้าแปด
ลุงจอยมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม
อืม
ลอยเล่นปะ
ครับ
เอาขอย้ำอีกทีหนึ่ง
ครับ
สามโตวไม่หยังก่อน
สามตัวยังก่อน
ห้าเก้าแปดครับผม
กับ
สองสามตัวครับผม
หึ
สองสองกันปะ
ครับ
โอ้กับสองสองท่านผู้ชมเพิ่นก็ได้กินเขาก็ได้บอกเนี่ยบอกผิดบอกถูกเนี่ยนะครับ
กับสองสอง
อืม
ครับผม
อืมเพิ่นก็ตื่นเต้นนะครับท่านผู้ชม
อืม
ครับผม
คือท่านผู้ชม อ่า ที่จริงก็อยากซอยเรือไปเนาะ
ครับแมนครับ
ครับวินเนาะ แต่อยากซอยเรือเพราะว่าได้ยินนะท่านผู้ชมเพิ่นตอนผมเข้ามาใหม่ๆเนาะ
อืม
เพิ่นก็ขอเงินซื้อยาแหม
แมน
อืมขอเงินซื้อยุกซื้อยาท่านผู้ชมผมว่าที่
ครับ
อ่า ผู้ใดมีกิจท่า หรืออยากติดซอยเหลือไปกับผมเดี๋ยวถ้าผมมาถ่ายคลิปอยู่นี่ผมก็สิมามอบให้ครับมาทางมาวินเนาะ
แมนแมนครับ
ครับผม
เออคือทางมาวินเดี๋ยวมามอบให้เด้อเด้อถ้ามี FC ผมเพิ่นที่ซอย อ่าตะลุงจอยเนาะ
ครับ
อืม
ที่มี
ผมว่าสิขอไปตัดผมน้ำอะไรอย่างทำความ
รัดผมน้ำ
อ๋อ
สะอาดหลวงปู่วิทย์เพิ่นให้ไปแต่เพิ่นบ่ได้ให้ตังค์เพิ่นจะมีงานอยู่ครับผม
อ๋อ ครับผม อืม ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอ่า
อืม
FC ผมเพิ่นเป็นผู้ใจดีหลายคนอยู่
อ่า
เดี๋ยวเอ่อครับจะเป็นพี่ทางช่องมาวิน
ครับผม
ผู้ใจดีหลายคนเพิ่นดีกะให้โชคให้ลาภหรือตาจ้อยให้โชคให้ลาภเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิตอบแทนบุญคุณ
ครับผม
ตอบแทนพอที่ประลุงหรือว่า
ครับผม ครับผม
บางคนอาจสิบ่บ่เกี่ยวกับโชคกับลาภเพิ่นก็เหลือโตนเพิ่นก็ดีโอนปัจจัยมาให้ตาลุงจอยเด้อแม่นครับผม
อ่า ความเมตตาสงสารลูกจอยเพิ่นก็สิซอย
อายุมันคนยืนความเจ็บใหญ่ใดความไข่ยมีส
อ่า
อืม
าธุครับผม
ครับผม งวดที่แล้วบอกเขาตรงๆคือหาหนึ่งเก้า
ครับผม
กับสี่เจ็ดเป็นมะหนึ่งเก้ากับสี่เจ็ด
ครับเสียเจ็บ ครับ เดี๋ยวมันไปซื้อลังคุณเองครับ
โอ
อื
ลางบนนะครับผมนะครับอ่า
อืม
แต่ว่าหาหนึ่งก็ออกข้างบนอีหลีแหละ
อืม อืมแน่นครับผม
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ที่จัดเอาได้ครับซื้อล่างบนก็แล้วแต่ครับผม
อืม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับผม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อ่า ให้ดูไว้เป็นแนวทาง ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เผื่อท่านผู้ชมจะตรงใจกับ อ่า ลุงจ่อยที่บอกหรือเปล่า หรือจะตรงหรือไม่ตรงก็ว่ากันไป
ครับ
นะครับผมท่านผู้ชมนะ
ถูกต้องครับ
แม่น
ครับ
ก็
อ่า แล้วก็
วิจารณญาณในการรับชมเอา
อ่าในเอ่อไออันโชคลาภของเรานั่นแหละ
อืม
อืม
ครับผม
นะครับ
ครับ
เอาสิท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอท้ายบริเวณบ้านเพิ่นหลังไงๆก่อนนะ
อืม
เอาวินเบิ้งเบิ้งเบิ้งบ้านและเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อที่เพิ่นอยู่
อันนะครับท่านผู้ชม
อันนี้ อันนี้บ้านลุงจอยบ้านพอลุงจอยเนาะค่ะ
ครับผม
อ่านี่ครับ
ครับผม
บ้านพอจอย
เป็น คอนโดป่ะครับนี่
อันนี้คอนโด
อันนี้
คอนโดสองชั้น
อันนี้คือข้าวเห่านะครับผม
อา
เท่าเฮา
โอเป็นทาวน์เฮาส์ป่ะ
เจ้า เจ้าโอวาท
อ๋อเป็นเท่า
อ่
เพิ่นเอามาให้
เฮา
าครับครับ
เจ้าวัดเพิ่นเอามาให้ยานฝนตกเพิ่นเลยเตียงมา
ครับเป็น ครับคล้ายๆที่ที่ลุงจอยเพิ่นอยู่นี่มันก็คือเป็นเป็นหอกฐินเนาะหอกฐินหออัฐาเนาะครับ
ลุงจอยเพิ่นอยู่กินแบบนี้เนาะค่ะ
ครับผม
อ่าเป็นหออัฐา
เอาเอารุ่นจอยเราเดี๋ยวข้างหลังคือคืออย่างครับผม
ไอ้นั่นก็อีกคนหนึ่งเขาไอ้มาใส่กันเพิ่นสั่ง
ภาษาให้อาศัยให้กันบ่ครับ
อ๋อ
มาอาศัยเพิ่นอาศัย
ครับผมอาศัยกัน
อ๋อ
วัด
ครับอาศัยวัดด้วยกัน
ข้างวัด
อืมครับ
ขอกวัดเพิ่นด้วยกัน
อีก
อันนี้วัดป่า
อ๋อ
อีกผู้หนึ่งเนาะครับผม
ค่ะวัดป่า
ครับผม
อืมนี่ครับ
นั่นนั่นกับผู้เฒ่าคือกันแม่นบ่
ไอ้นั่นกับผู้เฒ่ากันเพิ่นไปใส่บนที่เพิ่นบ่ค่อยอยู่ดอก
อ๋อครับ
อืม
อืมเอาเอาเอาวินนี่
เอานะครับ
อันนี้เนาะค่ะเท้าเห่าเพิ่น
เขากี
เขาจี้นี่กับเขาวครับ
เท้า
ท่านผู้ชมเลย
นี่กับเขาวเพิ่
อืม
อันนี้อิหยังครับพอพอไม่นี่
นเอามาให้
อืม
อันนี้กับเขาวครับที่กิน
โอ้ใช่ละพอโอ้ยท่านผู้ชมมาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
นั่นครับ
อืม
อืมอยู่กินจังสี่เนาะค่ะท่าน
แต่เหลือโตนเนาะอืม
เพิ่นก็ให้
ผู้ชม บ่มี
แกงแล้วก็
นะครับ
ทุบหน่อไม้ลำลำรวยๆด้วยครับ ผม
ครับ
อืม
ผม
ผม
ข้าวน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไอ้ นะโมให้สามจบครับ
ครับผม
เอาเดี๋ยวอธิษฐานเด้อ
อ่าเอาอธิษฐานได้อท่านผู้ชมเด้ออธิษฐานเอาเด้อ
อธิษฐานเอาเด้อค่ะ
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุปู่เอ้ยคอยเพิ่นมีโชคมีลาภเด้อปู่เพิ่นมาหาหลานอยู่เนี่ยครับสาธุ
ท่านผู้ชม
อ่า
สาธุเด้อปู่เด้อสาธุ
นะครับ
ครับผม
เด้อ
ท่านผู้ชมก็ขออธิษฐาน
ครับ
ปูตาน้ำนะครับท่านผู้ชมหลังจากลุงลุงจอยนะครับเพิ่นตั้งนะโมสามจบในการไหว้พระ
นะโมให้สามจบให้มีโชคมีลาภครับผม ครับผม
รัตนตรัยแล้วนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็
เพิ่นอยู่หันบ่บ่บ่อยู่หันเพิ่นบ่ยอมรับมาเพิ่นนะ
ก้าวอธิษฐานตาม ตามนั้นไปเลยนะครับท่านผู้ชมอยากได้ไหนจากปูตาหรือสถาน
บ่มีไฟ
จอยค่ะจอยเป็นอยู่
ที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ที่ อ่าลุงจอยเล่ามานอน
ผมอายุ
อ่าอยู่นี่นะครับท่านผู้ชม
61ปีครับผม
อ๋ออายุหกสิบเอ็ดปี
เอามานอน เฝ้า
ครับสมจิตจิตรู้ครับ
หรือว่าไว้อ่าปัดกวาดนะครับ เพราะว่าเป็นบ่มี
ครับผม
บ่มีเฮียนว่าง่ายๆว่าบ่มีเฮียนมีซ่านอยู่แหละครับท่านผู้ชม
บ่มีค่ะ
อ่าหม่องเพันอยู่นี่ก็คล้ายๆก็ว่าเป็นหออัฐะนะครับหอถาจากวัดป่า
ครับผม
แสดงว่า
ที่ทางพระคุณเจ้า
ผู้เพิ่นนั่น
อยู่เนี่ยฝันดีบ่มีหยัง
นะครับ เพิ่นเอามาให้นะครับท่านผู้ชมเอามาให้ได้ได้นอน
หลวงปู่เพิ่นช่วยเหลือ
ครับผม
อ่าอันนี้ก็เป็นต้นไม้
เจ็บ ป่วยอะไรก็บ่มีอะไรบ่มีหลานบ่มีหยังครับอยู่ดี
นะครับปกคลุม ย่ามเว้น บ่ให้แดดร้อน แต่ว่าฝนตกเวลาล่มว่าฝนนี่ก็ก็อันตรายอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่อืม
อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิให้สร้างมาแอมให้อยู่
ฝนตกฝนก็สิ
อืม
แอ ท่านผู้ชม
ย่านฝนตก
อืม
สาดเขามา
อืม
นี่ค่ะ
นี่ครับ
ครับผม
อาจารย์เพิ่นใจพระมาแอมไอ้พวกอยู่ในหันมาแอมให้อยู่ครับ
นี่แหละค่ะหมองอยู่หมองพักหมองเช่าของ ลุงจ่อย
ตอนนี้นี่พอโอ้เหลือผ้าห่มนะพอเนาะ
ลุงตาจ่อยเนาะ
อืม
ผ้าห่มนู่นน่ะท่านผู้ชมเลย
ครับพระห่มแกะนี่พื้นเก่านี่แหละครับ
ผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้งก็บ่มี
อืมเสือท่านหนาวมือนี้ก็หนาวนะพอเนาะ
ครับหนาวอยู่ครับ
อืมโอ้ย
นี่ ใส่สามตัวแล้ว
อืม
อืมคือเหลือตัวนะครับ
มื้อนี้บ่หนาวเท่าหมู่วานสองสองมื้อจังไป
แสดงว่าที่นอนก็บ่มีหมอนมุ้งก็บ่มีผ้าห่มก็เก่าๆเนาะ
อืม
มาห่มเก่าๆมุ้งบ่มี
อืม
ผมคิดไว้ครับจำมุ้ง
นี่ครับโอ้ยดูเอาท่านผู้ชมครับเบิ่งเอาท่านผู้ชมเลยนะครับ
ครับผม
นี่แหละแก้เข่ามากกับแบงค์เสียครับชมนะครับ
พ่อ
มีญาติพี่น้องพี่น้องกับว่าเอา
นี่ครับท่านผู้ชม
พ่อแม่
บั้นปลายของชีวิตคนเฮานะครับ
ครับผมอยู่แถวๆบ้านเฮานี่แหละครับผม
อ่า ครอบครัวนะครับอย่าแตกแยกกันนะครับเด้อมีหยังก็เบิ่งดูแลกัน
อ๋อถึงยาม นะ ตามมาผมก็บอก
นี่ครับ
อันนี้ก็คือว่าไง
อย่าให้เป็นคือลุงจอยนี่ญาติพี่น้องเพิ่น
อ่าหมอนเสื้อใบเลย
ครับผม
เพิ่นบ่ให้อยู่เฮียนอยู่ซ่านอยู่บ้านอยู่ซองนำ
เสื้อผืนหมอนใบ
หมอนใบ
เสื้อผืนจริง
ญาติเป็นภาระหรือแนวใดก็
ๆ อันนี้ก็ผืนหนึงจริงๆ แล้วก็หมอนใบจริง
เหตุผล
หมอนก็ใบหนึ่ง
ๆอีหลีครับผมอันนี้คือของจริงครับผมของแท้อีหลีเลย
ลึกๆหมวดผมก็บ่ฮู้เนาะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นก็ได้มาอาศัยวัดป่าอยู่อ่านะ
นี่ กับเขาวเนาะค่ะเขาว
เสื้อผืนหมอนใบ
ครับ ได้มาอาศัยเขาก้นบาท
กับเขาว
ในการประทังชีวิตไปแต่ละมื้อเนาะครับท่านผู้ชม
มาเบิ่งมาดู
ก็
อยู่แบบไอ้
ในช่วงนี้เนาะครับท่านผู้ชมที่เฮา
แบบจำสูตรตาย
ยัง
แล้ว
วาสนา
อ่ามีบุญบารมีมีบุญวาสนามีกินมีใส่มีครอบครัวก็ให้ฮักกันเด้อ
แล้วอ่าลุงจ้อยครับแล้วแล้วบ้านลุงนี่คือช่วงไหนบ้านบ้านหลังเฮาแท้ๆเลย
บ้านผม
ครับเด้อให้ฮักกันแพงกัน
อยู่ข้างอบตก้มใหญ่
มีอันใดก็ถอยที่ถอยอาศัยกัน
เดี๋ยวนี้ยังอยู่บ่
อยู่อบตก้มใหญ่อืมเพราะว่าเขาบ่ค่อยซอยกัน
นะครับให้เป็น คนมีคุณธรรม เพิ่งพาอาศัยกันอย่าไปเบียดเบียนกัน
เราลูกหลาน
ก็เลยมาอยู่ที่ท่านผู้ชมเลย
นะครับ
ครับผม
เพราะว่า
ผู้ใดมีจิตศรัทธาเด้อผู้ใดอยากซอยติดต่อมาได้นะครับ
มัน กับสร้าง สร้างความดีเนาะครับสร้างบุญบารมีไว้
ไอ้ ญาติ น้องเพิ่นก็เสียเบิดแล้วเพราะว่า
ดีก็เฮาทำบาปเนาะครับท่านผู้ชม
ตลาดเขา
แต่สร้างบาปสร้างกรรมไว้
เที่ยวไปเบียดเบียนเขาผมก็เลยมาไขวัดอยู่
อ่าบ่ฮู้ว่าศาสตร์นี้และศาสตร์หน้ามันจะได้รับผลตอบแทนในทางที่บ่ดี
ทำมาหากินมา ซอย
ในส่วนนี้นะครับ
ช่วย
ผมเห็นลุงจอยแล้วก็
กินเขา
ก็น่าเวทนาสงสารเพิ่นบ่ได้นะครับท่านผู้ชม
อันนี้ก็ว่าผมปวดได้ด้วยนี่
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นบ่บ่
ผมปวดในตลาดผมมันนั่น
สู้ๆเด้อลุงจอยเด้อ
เพิ่นบ่รับเพิ่นบ่เอา
ครับสู่ผมสู่
สู้ๆครับผม
เพิ่นบ่ให้อยู่บ้านอยู่ซองนำนะครับก็ได้มา
เพื่อชีวิตของผมครับ
สู้สู้ไป
อยู่วัด
ดีกว่าไปหาลักเล็ก
ด้วยกัน
อ่า
ขโมยหน่อยก็เป็นโจรเป็นหยัง
ถือครับผมถือครับ ผมถูกต้องครับ
แม่นค่ะ
อยู่หากินที่เขาเขาวัดกินเขา
อืม
เอาซีเด้อลุงจอยเด้อ
ก้นบาทเขาคือ ครับ
ผมอ่าถ้า FC ท่านใดเพิ่นที่ร่วมอ่าบริจาคหรือซอยเหลือลุงจอยอยู่เดี๋ยวผมจะเอามาให้เด้อ
ครับ
มาให้กับมาวิน Channel เพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้มาหนีดูๆอยู่
ครับ อ่า อืมอืม
ครับผม
เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมนะ
ผม ผมขอจักหน่อยได้บ่พ่อเดี๋ยวไป
ครับผมได้ครับผมได้ครับเดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ท้ายคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ลุงจอยเด้อไว้ใส่
ได้ได้ครับอ่าเดี๋ยวท้ายคลิปแล้วได้เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวจะให้แล้ว
ครับผม
ไว้แต่ซื้อยกซื้อยากิน
จักหน่อยหนึ่ง นะครับผมหาซื้อยุคซื้อยาแมนครับผม
พ่อมื้ออื่นว่าจะ
อืม
ไปซื้อยากินตัดผม
แนวอยากแนวกินเลยแค่น้อยนะลุงจอยนะ
อืม
แนวยาบ่ต้องเอามาอยู่วัด
เออเอาแต่ยังมาคือคือเดี๋ยวนี้ต้องการยุกยา
ครับ
โอ
อืม
ตรงการยุก้ยาครับไป
ยุกยา
ต้องการยุกยา
อืม
ตัดผมตัดเผ้า
ตัดผมตัดเผานะครับ
ครับ
อืม
ตัดผมได้ปะ
บ่มีเผาไอ้ตัด
โอเคครับผมได้ครับผมอ่ะท่านผู้ชมครับ ก็
อ่า
ผู้ใดอยากที่ซอยเหลือ เพิ่นก็บอกโชคบอกลาภมาให้หมูเจ้าแล้ว
อืม อืม
ครับผม
สามตัวก็คือห้าเก้าแปดกับสองสอง
ครับ
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับ ครับถ้าทุก ครับถ้า
กับ เลขเด็ดสามตัวทั้งสองตัวลุงจ่อย
มีโชค ครับ ครับ
เนาะ
คนมีโชคมีลาภจะถูกงวดนี้
ถูกต้องครับผม
ครับผม
ผู้ใดถือของปะ
ครับผม
FC ที่เพิ่นเบิ้งลูกจอยเนี่ยได้โชคได้ลาภแน่นอน
ครับผม
อืม
นะครับผมท่านผู้ชมนะหนุ่มอาร์มคนเดิมขอตัวลาไปก่อนกับป้าต่อยคนมีเซนส์แล้วก็มาวิน
แม่น ครับผม
Channel นะครับ
ครับ
อายุมัน
ขอให้ทุกท่านโชคดี
ครับ
อายุมันคนยืนความเจ็บอย่าหายใจความไข่มีทุกคนนะครับผม
เฮงๆรวยๆ ครับผมสาธุเด้อสาธุเด้อ
อ่าสาธุ เอาที่แน่ๆลุงจอยไหลาบ เห็นลาบแล้วครับท่านผู้ชม
นี่ครับ
ครับผม ครับ
เห็นลาบแล้ว
เอาลาบอีหลีบ่
ลาบอีหลี ลาบปลา
ลาบหมู ลาบหมู ลาบปลา
ลาบปลา
ลาบปลาเอออ่ะโอ้ยฮ่าฮ่าอยู่ตรงนี้ไหมเออครับผมลูกจอยสวัสดีครับผม
เอ่ ออ่าอ่า
อ้าว
โชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับผม
ครับสวัสดีครับลุงจอยโชคดีนะครับครับผมสุขภาพแข็งแรงดูแลเจ้าของได้อลุงจอยเด้อสำหรับ
โชคดีครับสวัสดีครับผม
FC ทางบ้านก็
ครับผม
กราบลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีปังๆร่ำรวยกันทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
นั่นแห
ครับผม
ขออายุมันก็ยืน
ละมาวิน